ค่ะแล้ววันนี้นะคะน้องพลอยก็อยู่ที่เดิมอีกเช่นเคยนะคะ บริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์จำกัดสำนักงานใหญ่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะคะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะน้องพลอยก็ได้นำรถกระบะนะคะคันนี้ก็จะเป็นรถเข้าใหม่นะคะ เป็นรุ่น ISUZU D-MAX All New 1.9 Bluepower 2016 นะคะ เดี๋ยวเรามาชมรูปลักษณ์บอดี้และออปชั่นภายในของเขากันค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวรถภายนอกก็จะเป็นสีขาวเดิมๆทั้งลำเลยนะคะ รถคันนี้เรียกได้ว่าเจ้าของเดิมรักษาไว้ดีมากๆนะคะ เพราะว่า คันนี้ยังไม่ผ่านการทำสีใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ แค่นำมาล้างแล้วก็ออกจอดขายเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ กระจังหน้านะคะโฉมนี้ให้มาเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ให้ 2 ชั้นแบบนี้นะคะ พร้อมโลโก้ ISUZU นะคะ ตรงกลางนะคะ ให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ โคมไฟหน้าก็จะเป็นไฟลูกแก้วนะคะ ไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะ ก็จะมีสีดำนะคะ อยู่ภายในโคมไฟนะคะ เพิ่มความสปอร์ตนะคะ ความดุดันนะคะ ให้กับคันนี้นะคะมากยิ่งขึ้นนะคะ และสำหรับคันนี้ก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะคะ ทั้งสองข้างนะคะถัดมาที่ด้านข้างตัวรถกันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะให้มาเป็นล้อแม็กนะคะ ลักษณะของใบพัดนะคะ ให้สวยๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมขนาดขอบยาง 245/65 R17 นะคะ เป็นขอบยางขอบ 17 นะคะ คัสซีนเดิมๆนะคะ สวยงามมากนะคะ เข้ามาดูกันได้นะคะ และสำหรับด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ พร้อมไฟเลี้ยวที่หูกระจกมาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวที่หูกระจกมาให้ด้วยนะคะ และมีคิ้วกันสาดนะคะของทางโรงงานนะคะ เมื่อเปิดประตูเป็นโครเมียมนะคะ ตรงนี้ก็จะป้องกันการขีดข่วนให้มากยิ่งขึ้นนะคะ พร้อมโลโก้ HILENDER นะคะ บ่งบอกรุ่นตัวตนอย่างชัดเจนนะคะ และคันนี้เนื่องด้วยเป็นรถยกสูงนะคะ ก็จะมีบันไดด้านข้างมาให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อความขึ้นลงอย่างสะดวกนะคะ ให้มากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเม็ดอาร์คกันนิดนึงนะคะ ว่าจะยังอยู่เดิมครบทุกจุดทุกตัวไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันนะคะ ว่าเม็ดอาร์คจะเรียงตัวสวยแค่ไหนนะคะ เนี่ยค่ะ เม็ดอาร์คนะคะยังอยู่ครบทุกจุดทุกตัวนะคะรูปดูได้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ warranty เช่นเคยว่ารถไม่เคยมีอุบัติเหตุนะคะ ชนหนักชนเบาะพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ สภาพยังสวยยังเดิมนะคะน็อตนะคะไม่มีการแกะนะคะ น็อตไม่มีรอยถอดนะคะ จุด Smart QC ยังอยู่นะคะ จุดแต้มสียังอยู่นะคะ เดี๋ยวให้ชมภายในผ่านตากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านท้ายกระบะกันค่ะ ค่ะและสำหรับรุ่นนี้นะคะ All New Isuzu D-Max นะคะ 1.9 Bluepower นะคะ รูปลักษณ์บอดี้ด้านหลังของเขานะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ข้างหลังก็จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้พร้อมนะคะ พร้อมไล่ฝ้าด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ ฝากระบะนะคะ มือเปิดฝากระบะก็จะเป็นโครเมียมนะคะ โลโก้ Isuzu D-Max คันนี้เป็นเครื่อง DDI นะคะ โลโก้ยังอยู่ครบทุกจุดทุกตัวนะคะ ไฟท้ายก็จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะของ All New D-Max นะคะ สำหรับคันนี้ก็จะมีกันชนด้านท้ายนะคะ มาให้พร้อมนะคะ สำหรับคันนี้นะคะยางอะไหล่ก็ยังมีมาให้พร้อมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมออปชั่นภายในของเขากันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ได้เข้ามาที่ภายในตัวรถของคันนี้กันแล้วนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ กุญแจนะคะคันนี้ก็จะให้มาเป็นกุญแจรีโมทแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องพลอยจะสตาร์ทให้ฟังเสียงกันนะคะ โอเคค่ะ คันนี้นะคะ เครื่องฟรีสตาร์ทติดง่ายนะคะสำหรับคันนี้นะคะ กระจกปรับพับขึ้นลงไฟฟ้าได้นะคะ ระบบ central lock นะคะ ล็อกกระจกนะคะ ปรับได้ที่ฝั่งคนขับได้เลยนะคะ พวงมาลัยของคันนี้นะคะ ก็สามารถปรับขึ้นลงสูงต่ำได้นะคะ เอาตามที่เราถนัดได้เลยนะคะสำหรับภายในของคันนี้นะคะ ให้มาเป็นสีดำนะคะ ภายในสีดำนะคะ คอนโซลตรงกลางตรงเครื่องเสียงก็จะมี สีเทานะคะ ตัดกับสีดำนะคะ ให้อย่างสปอร์ตนะคะ ให้มากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ มีระบบความปลอดภัยนะคะ มาให้เป็นแอร์แบ็กคู่หน้าทั้งฝั่งคนขับและก็ฝั่งข้างคนขับนะคะ มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ เครื่องเล่นเครื่องเสียงนะคะ ก็รองรับ CD นะคะ FM MP3 ได้นะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ กับโทรศัพท์ของเราได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีโหมดรับสายวางสายให้ด้วยนะคะ เวลาที่เราเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของเราแล้วนะคะ เวลาที่มีโทรเข้าโทรออกนะคะ ก็สามารถรับสายวางสายตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเลขไมล์นะคะ ใช้งานไป 117,376 กิโลเมตรนะคะ และสำหรับคันนี้ก็จะมีช่องใส่แก้วน้ำให้ด้วยนะคะ ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งข้างคนขับนะคะ ย้ำนะคะว่ารถคันนี้ปี 2016 นะคะ แต่ว่าถุงพลาสติกนะคะ หุ้มที่บังแดดนะคะ ก็ยังอยู่นะคะ ต้องบอกก่อนว่าเจ้าของเดิมค่อนข้างที่จะรักษาไว้ดีมากๆนะคะ แผ่น QR code ก็ยังอยู่นะคะ ด้านบนศีรษะนะคะ ก็จะมีช่องเก็บแว่นตาให้ด้วยนะคะ ไฟ2แผนที่นะคะ มีมาให้2หลอดด้วยกันเลยนะคะ สำหรับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ ไม่ต้องพูดถึงกันเลยนะคะ เรื่องของความเร็วความแกร่งนะคะ ประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ ช่องใส่เอกสารช่องเก็บของนะคะ มี service book นะคะ มี service book มาให้ด้วยนะคะของ Isuzu นะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะเบาะผ้านะคะก็ของ D-Max ก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ของคันนี้ก็จะให้มาเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ มีปีกด้านข้างนะคะรองรับด้านหลังของเรานะคะ แล้วก็ตรงกลางนะคะ ก็จะเล่นเส้นสายมาให้สวยๆแบบนี้นะคะ และถัดมาตรงนี้นะคะ ก็จะมีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำให้ด้วยนะคะ2ช่องด้วยกันเลยนะคะ ตรงกลางก็จะมีช่อง เก็บของนะคะ และนะคะ ตรงนี้มีช่องต่อไฟpower outlet ให้ด้วยนะคะ2ตำแหน่งด้วยกันนะคะ มีฝั่งข้างคนขับ แล้วก็ตรงคอนโซลด้านหน้านะคะสำหรับคันนี้ก็จะเปิดแคปได้นะคะ เดี๋ยวน้องพลอยจะพาเข้าไปชมที่ห้องแคปค่ะ ค่ะและสำหรับคันนี้นะคะก็จะเปิดแคปได้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเข้ามานั่งแล้วนะคะ รู้สึกว่ารถคันนี้กว้างมากๆเลยนะคะ เป็นรถแคปนะคะที่กว้างมากๆนะคะ ไม่แพ้กับ4ประตูเลยนะคะ ข้างหลังก็จะมีช่องใส่เอกสารให้นะคะ2ช่องด้วยกันนะคะ ทั้ง2ข้างเลยนะคะ และตรงนี้ก็จะมีที่แขวนให้ด้วยนะคะ บนเพดานนะคะก็จะมีลำโพงให้นะคะ2จุดด้วยกันเลยนะคะ มีลำโพงมาให้ด้วยนะคะ2จุดด้วยกัน หลอดไฟนะคะ ก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมปกตินะคะ สำหรับเบาะที่นั่งนะคะ ก็จะให้มาเป็นเบาะหนังสีดำนะคะสำหรับเบาะหนังก็จะทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ ที่พักพิงหลังก็จะเป็นผ้านะคะ ภายในแคปนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมสภาพเครื่องยนต์ของเขากันค่ะ เครื่องยนต์นะคะค่อนข้างที่จะใหม่มากๆนะคะ จุดมาร์คแต้มสีนะคะ ก็ยังอยู่ครบทุกจุดทุกตัวนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีไซน์ใหม่นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1.9 Blue Power นะคะ ให้กำลังแรงม้า 150 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาทีนะคะ แรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตรที่ 1,800 รอบถึง 2,600 รอบต่อนาทีนะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีไซน์ใหม่นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะคะ ที่พัฒนามาจากเครื่องยนต์ 2.5 นะคะ สภาพ 100% นะคะ น้องพลอยให้ไปเลย 95% นะคะ เพราะว่าเครื่องยนต์คันนี้นะคะสะอาดสะอ้านมากๆนะคะ แผ่นมอกนะคะ ก็ยังอยู่นะคะ สติกเกอร์ก็ไม่มีการแกะเกาใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมนะคะน็อตเดิมไม่มีรอยถอดนะคะ ฉนวนกันความร้อนไม่ขาดไม่ย้วยนะคะ ใหม่มากๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวจะปิดให้ดูความสวยของเขากันอีกทีนึงค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาตั้งขาย 559,000 บาทนะคะ พร้อมโปรโมชั่นพิเศษอีกเช่นเคยนะคะสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะคะฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะ พร้อมโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0%นาน 12 เดือนนะคะคันนี้ปีแรกนะคะ ท่านจะได้จ่ายค่างวดเพียง 7,000 นิดๆเท่านั้นนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่ารถสวยๆยกสูงแบบนี้นะคะ จะได้จ่ายค่างวดปีแรกเพียง 7,000 นิดๆเท่านั้นนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะก็สามารถออกได้ทุกอาชีพอีกเช่นเคยนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ถ้าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็โทรหาน้องพลอยได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0958312544 นะคะ หรือแอดไลน์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ อยากจะสอบถามว่าทำอาชีพนี้ใช้เอกสารอะไรนะคะ เดี๋ยวน้องพลอยจะแนะนำให้อีกทีนึงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องพลอยกับรถกระบะยอดนิยมอันดับหนึ่งของคนไทยนะคะ ISUZU D-MAX All New 1.9 Bluepower ปี 2016 คันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาแฟนเพจทุกท่านกันไปก่อน ไว้เจอกันในรีวิวคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามข่าวสารกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์กันด้วยนะคะ